มาครับ กินข้าวปุ้นนำกันครับพี่น้องอ่าเมื่อวานนี้ไป เมื่อวานนี้พลคุณไป ขึ้นบ้านใหม่ พี่สาวครับ พี่ฮักกันนี่แหล้วเนาะ นำข้าวปุ้นแซ่บครับห่อมากินบ้านอีกครับพี่น้อง <laughs> เป็นแซ่บครับเป็นแซ่บนะ ห่อมากินได้เจ้าของกันละ มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง อืม